สมาชิกพรรครัฐบาลเริ่มคว่ำมติแล้วนะคะ การลงคะแนนเสียงถอดถอนประธานาธิบดียุนซอกยอนนะคะที่รัฐสภาเองค่ะของเกาหลีใต้เนี่ยได้เริ่มดำเนินการไปเมื่อวันที่ 3 ธันวาคม 2567 ที่ผ่านมานี้นะคะ อาจจะล้มเหลวลงค่ะนะคะมติในการถอดถอนนั้นอาจจะล่มค่ะนะคะอาจจะไปต่อไม่ได้แล้ว หลังสมาชิกพรรครัฐบาลบางส่วนได้ตัดสินใจเดินออกจากห้องประชุมก่อนการลงมติเสียอีกค่ะนะคะ ส่งผลให้คะแนนเสียงเนี่ยไม่ครบ 200 เสียงไม่ครบ 200 คะแนนนะคะ เรียกว่าไม่ครบนะ2ใน 3 นั่นเองของคะแนนเสียงทั้งหมดนะคะที่จะโหวตซึ่งต้องบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ย300 คนเนี่ยจะต้องมีคะแนนเสียง 200 นะคะ ในจำนวนสมาชิกนะคะในรัฐสภาเนี่ยทั้งหมด 300 อย่างน้อยต้องเป็น 200 เสียงถึงจะสามารถโหวตมตินั้นได้ แต่เกิดเหตุการณ์ที่ว่าบางส่วนค่ะนะคะของสมาชิกพรรครัฐบาลเองก็เดินออกไปจากห้องประชุมเลยค่ะสำหรับนะคะหลังจากที่ลงมติเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หากว่าทางรัฐสภาเนี่ยสามารถรวบรวมคะแนนเสียงถอดถอนได้ครบ 200 เสียงเองนะคะมติก็จะถูกส่งต่อให้ศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อพิจารณาชี้ขาดต่อไปค่ะ โดยศาลต้องมีมติ 6 ใน 9 เช่นกันนะคะ เพื่อถอดถอนประธานาธิบดีได้นะคะก็ต้องมีขั้นตอนทางกฎหมายทางการเมืองเช่นกันนะคะในการที่จะได้ถอดถอนใครออกจากตำแหน่งนั้นๆนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปฏิกิริยาทางการเมืองค่ะ สมาชิกฝ่ายค้านประณามการเดินออกไปนะคะของสมาชิกพรรคเรียกได้ว่าเป็นการกระทำที่ขี้ขลาด ฝ่ายค้านพอเห็นว่านะคะโอ้โหสมาชิกพรรคนะคะของประธานาธิบดีเนี่ยเดินออกไปเฉยเลยนะคะไม่ยอมลงมติเสียงประณามเลยค่ะว่าขี้ขลาดมากๆนะบรรยากาศการเมืองภายในรัฐสภานะคะก็ตึงเครียดมากๆโดยมีการประท้วงและโต้เถียงระหว่างสมาชิกของทั้งสองฝ่ายด้วยค่ะต้องบอกว่าวิเคราะห์แล้วนะคะต้องบอกว่างานนี้ค่ะความพยายามถอดถอนประธานาธิบดียุนซอกยอนนะคะสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดและความไม่ลงรอยในรัฐสภาของเกาหลีใต้ด้วยค่ะก็มีปัญหากันนะคะเอ๊ะเหมือนบ้านเราหรือเปล่าก็มีการไม่ลงรอยกันบ้างอะไรบ้างแล้วก็มีถกเถียงกันอยู่ในรัฐสภาให้เห็นแบบนี้กันอยู่เรื่อยๆในหลายๆประเทศเลยทีเดียวนะคะส่วนในประเทศของเกาหลีใต้เองค่ะการตัดสินใจของพรรครัฐบาลนะคะในการคว่ำมติเนี่ยอาจจะทำให้ประธานาธิบดียุนนะคะได้รอดพ้นจากการถูกปลดในการเป็นประธานาธิบดีในครั้งนี้ก็คือรอดนั่นเองนะคะยังคงดำรงตำแหน่งต่อไปแต่ก็ยังต้องจับตาดูฝ่ายค้านอีกค่ะนะคะว่าฝ่ายค้านเนี่ยเขาจะนะคะสามารถรวบรวมเสียงได้ในครั้งต่อไปหรือเปล่านะคะและการตัดสินใจของศาลรัฐธรรมนูญเองนะคะจะส่งผลค่ะต่อเสถียรภาพของรัฐบาลอย่างไรบ้างอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ของประเทศเกาหลีใต้กับการเมืองที่เข้มข้นในช่วงที่ผ่านมากับเรื่องของการประกาศกฎอัยการศึกแต่ก็ถูกยกเลิกภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงแต่ปัญหาที่ตามมานั้นเยอะจริงๆค่ะนะคนที่ไม่เห็นด้วยเยอะมากนะคะแล้วก็รวมไปถึงค่ะมีผลกระทบถึงขนาดต้องการให้ประธานาธิบดียุนซอกยอนลาออกค่ะ